โอ้ยวันนี้เสนอตอนน้อยหนังพาเที่ยวเกษตรแฟร์อี
เกษตรแฟร์อี พีหนึ่ง
พี หนึ่งและแล้วเราก็มาถึงทางเข้างานแล้ว
งั้นเราไปลุยกันเลยน้อยหนัง
โอ้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องเราก็เลยมาโซนของกินกันก่อนเลย
มาถึงก็เริ่มด้วยของกินเลยเหรอน้อยหนัง
โอ้ยโอ้ยผลไม้ดองเป็นแต่แซ่บหลายน้ำลายแตกหมดแล้ว
ใจเย็นน้อยหนัง
ป้าป้าจะใจดีให้น้อยหนังกินบ้างไหมนะ
ฝันไปเถอะน้อยหนังดูตรงนั้น
โอ้ยน้อยหนังไม่มีวันหันไปหรอกนะ
เอ๋หอมอะไรเนี่ยอ๋อนั่นมันไส้กรอกทอดนี่นะ
โอ้ยงำงำไอ
ป้าว่าป้าต้องไปจัดสักชุดแล้วล่ะน้อยหนังเดี๋ยวป้ามานะรอแป๊บนึง
โอ้ยไส้กรอกทอด
ดูนี่
โอ้ยเจ็บปวด
หม่าม้ากินเป็นแต่แซ่บบ่น้อยหนัง
เป็นแต่แซ่บหลาย
มาต่อกันด้วยน้ำอ้อยสมูทตี้
อย่าทำร้ายด้วยการเรียกกันเลย
น้อยหนังน้อยหนัง
โอ้ยแล้วนี่อะไรอีกเนี่ย
และนี่ก็คือทอดมันกับปอเปี๊ยะทอดน่ากินมากน้อยหนัง
ทอด ทอดมันกับปอเปี๊ยะทอดอย่างนั้นหรอกเหรอ
ใช่แล้วน้อยหนังหม่าม้าจัดไปอย่างละชุด
แต่ก็ไม่มีของน้อยหนังอยู่ดี
เอานะเดี๋ยวป้าให้กินแตงกวาเอาไหม
อยากกินปอเปี๊ยะทอด
ไม่ได้น้อยหนังไม่ให้กินโอ้ยน้อยหนังเก็บหอยแครงหน่อย
โอ้ โอ้ยไม่โกงไม่เก็บมาแล้วปอเปี๊ยะทอด
ไม่เอาน้อยหนังเดี๋ยวป้าให้กินแตงกวา
โอ้ยปอเปี๊ยะทอด
และหลังจากที่เราเลือกซื้อของกินเสร็จเราก็มาหามุมนั่งกินแบบนี้เลยส่วนเด็กๆนั่นเหรอน้องเรมีนอนหลับส่วนน้อยหนังก็นั่งรอแบบนี้แต่เดี๋ยวป๊าป๊าจะให้ขนมน้อยหนังกินด้วย
สี่ โอ้ยทอดมันเป็นแต่แซ่บแท้
เดี๋ยวป๊าป๊ากับหม่าม้าขอตัวไปทานก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใน อี พี สองนะมาดูว่าน้อยหนังจะทำอะไร